คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงของผู้เล่นเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ดูอย่างเดียวเด้อ สวัสดีครับ อยู่กับผมกิ้งก่าสล็อตเด้อสำหรับวันนี้นะฮะอยู่ที่หน้าเกม RoMaX เช่นเดิมเด้อ มาวันนี้ผมมีงบที่ 3,557 บาทนะฮะผมจะ bet ที่ 90 บาทนะฮะ อ่ะโอเคไป วันนี้รวดเร็วนะฮะไม่รีรอนะฮะโบนัสมา 2 เมื่อกี้ เทอร์โบนะฮะตอนนี้เทอร์โบครับ อะไรกันครับเนี่ยยังมาอยู่ เมื่อกี้เน็ตหลุดนะฮะผมเคยเน็ตหลุดไปรอบนึงแล้วผมก็เลยอัดใหม่เลยครับน่ารำคาญมากเน็ตบ้านผมเนี่ย เอา10 บาท bet เรา90 บาทเมื่อกี้ได้เท่าทุนนะฮะ60 บาทน้อยกว่า combo ชอบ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 ต่อชอบชอบ อีกดอกอีกดอกอีกดอก ยังไง นิ่งกิ๊ก โล่โอ้โหโล่ไม่ลง2เอ้ยทำไมเน็ตกระตุกวะทุกคนหรือว่าคนมันเล่นเยอะวะนวงวะ อ้าว ดาบ ช็อกอยู่ ช็อกอยู่ ช็อกอยู่ต่อขออีกหน่อยขออีกหน่อย combo 4แล้วเอ้ย combo 5เหรอ combo 5เหรอโอ้โหเชนโด5หมุนนะฮะ5หมุนนะฮะ ไปสิฮะ รออะไรล่ะฮะไม่มาเลยเหรอฮะ นิ่งกิ๊กเลยเหรอฮะเอา ทำไมถึงทำกับฉันได้แจมมาอยู่ ฮึบ โอ้โหองุ่นไม่ได้ เท่าไหร่อ่ะ600 บาทแจม แจมแจ๊ ต่อดิ อย่าเข้าโบนัสป่ะทุกคนอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า combo 2มาแล้วได้รับการ์ดอีกแล้ว เฮ้ย โคตรแน่น330ดาบ6เสียบ หมด หมดนะฮะโอ้หมดง่ายจังวะ สับ240สับ พันไหมล่ะโอ้โห180พันได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย เอาโบนัส2โอ้โห เสียดาย แน่นมาก แต่ค่าเงินมันน้อยว่ะตัวมันถูกอ่ะทุกคน อลังการ มีดดาบ ง่วงนอนว่ะทุกคน สงสัยจบ เกมนี้ผมก็ต้องไปนอนแล้วนะฮะ ตอนนี้มันดึกแล้วทุกคนไม่ไหวไม่ไหว เออ ยังไง แจ่มแจ๊ะ โอ้โห หน่วงอีกแล้ว รอยเยี่ย มาโล โอ้โหไม่ต่อวะแถว3โบนัสมา2เดี๋ยวว่า เท่าไหร่450นะฮะ ขอชุดใหญ่ไฟกระพริบดิโอ้โหไฟกระพริบมาเลยสัตว์เอ้ยไม่น่าพูดเลย แน่นวายมาช่วยล้วนๆ big win นะฮะ big win เท่าไหร่เท่าไหร่780แหละเห็นแล้ว มา780นะฮะ big win ไป ขออีกหน่อยได้ไหมอ่ะ combo ต่อดิลูก ต่ออีกสิ อยากได้สัก 4,000 อ่ะมันจะถึงไหมอ่ะทุกคน 4,000 เฮ้ย 4,000 ยังถึงไหม180เอง เล่นกูเต็มที่เลยคันนี้ ไหล โอเคครบ 4,000 หรือยังเนี่ย ครบแล้วแหละครบแล้วแหละพอก่อนนะฮะโอ้โหมาตัวแพงนะเนี่ย ใช่แหละน่าจะใช่ตัวแพงแหละ โอเค3หมุนนะฮะ ไปไปรีบร้อน หมุนแรกก็เสียไปเลยนะฮะหมุน2ได้อยู่นะฮะได้เบาแต่ก็เอานะฮะ มา องุ่นยาวนะฮะ หมดไหมเนี่ย หมดเป็นที่เรียบร้อยเด้อ ได้มา600นะฮะพอแล้วนะฮะพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วใจเย็น แถม30 บาทนะฮะไม่แถมหรอกกูลงทุนไป90 บาทได้มา30 บาท <laughs> โอเคนะฮะใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับกิ้งก่าสล็อตด้วยเด้อแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ